สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ The Deep Dive นะครับ กับคำถามที่ยังเอ่อเหมือนเป็นเงาตามตัวสังคมไทยเราอยู่เรื่องหนึ่งคือ ดาบยิ้มตายฟรีจริงหรือ คดีฆาตกรรมดอตสุวิชัยรอดวิมุตติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แม้ว่าคดีจะจบในทางกฎหมายไปแล้วทำไมคำถามนี้มันยังวนเวียนอยู่ล่ะครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน โดยใช้เอ่อข้อเท็จจริงลำดับเหตุการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็คำตัดสินของศาลรวมถึงผลกระทบต่อสังคม มาลองดูกันค่ะว่าทำไมมันถึงมีเออรอยแยกระหว่างความยุติธรรมตามกฎหมาย กับความรู้สึกของคนทั่วไปในคดีนี้
ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาคลี่คลายเหตุการณ์สำคัญสำคัญ ผลทางกฎหมาย แล้วก็พยายามทำความเข้าใจว่าทำไมคดีดาบยิ้มถึงกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของคำถามใหญ่ ๆ เรื่องความยุติธรรม แล้วก็เอ่ออิทธิพลในสังคมไทย เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับ คืนวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดาบยิ้มถูกยิงเสียชีวิตใน ทเวนตี้ Club โรงแรมเจ้าพระยาปาร์ค คือต้องบอกว่าท่ามกลางสายตาคนเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นั้นมันชี้เป้าไปที่เอ่อดวงเฉลิมอยู่บำรุง ซึ่งเป็นบุตรชายของนักการเมืองผู้มีชื่อเสียงในขณะนั้น ก็คือรตอเฉลิมอยู่บำรุง
ความอุกอาจของมันนี่แหละครับที่น่าสนใจ
ค่ะ คือการที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าประชาชนนับร้อย เหมือนไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย อันนี้เป็นจุดที่สร้างความสนใจแล้วก็คำถามตั้งแต่แรกเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องที่ตำรวจเอ่อเหมือนกับว่าได้ตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าเจ้าพนักงาน ขณะปฏิบัติหน้าที่ ทั้งนั้นที่ดาบยิ้มเป็นตำรวจ
อืม จุดนี้แหละค่ะที่หลายคนมองว่ามันเริ่มเพาะเชื้อความเคลือบแคลงใจในสังคมตั้งแต่ตอนนั้นเลย ว่า เอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ครับ แล้วก็กระบวนการหลังจากนั้นก็เอ่อดูเหมือนจะซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ คุณดวงเฉลิมก็หายตัวไปตั้ง หก เดือน ก่อนจะเข้ามอบตัว
ค่ะ แล้วพอเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีในชั้นศาลนะคะ ประเด็นเรื่องพยานหลักฐานนี้กลายเป็นหัวใจสำคัญเลย คือคำให้การของพยานฝั่งโจทก์หลายปากนะคะ มันมีความขัดแย้งกันเอง
ขัดแย้งกันเอง
ค่ะ ซึ่งทางทนายจำเลยเขาก็โต้แย้งประเด็นเรื่องสภาพแสงในที่เกิดเหตุด้วยว่ามันเป็นแสงสลัวๆในผับทำให้การชี้ตัวยืนยันหรือการเห็นเหตุการณ์ชัดๆเนี่ยมันอาจจะทำได้ยาก
อ๋อครับ นอกจากเรื่องคำให้การพยานแล้ว หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
เรื่องนิติเวชก็น่าสนใจค่ะ คือผลการตรวจวิถีกระสุนตอนนั้น โดยพลตรีตำรวจโทวิชิตสมาธิวัฒน์นะคะ มันก็มีส่วนที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกับคำให้การของพยานบางคนที่บอกว่าเห็นการยืนการยิงในระยะใกล้ๆนะคะ
ครับ คือมันไม่ได้ชี้ชัดไปทางเดียวกันทั้งหมด
ประมาณนั้นค่ะ ความไม่ลงรอยกันของหลักฐานหลาย ๆ อย่างนี่แหละค่ะ ที่สุดท้ายมันนำไปสู่บทสรุปของศาล
ซึ่งบทสรุปนั้นก็คือ
ศาลอาญาท่านพิพากษายกฟ้องจำเลยทุกคนในคดีนี้
ใช่ค่ะ โดยเหตุผลหลักๆ ก็คือพยานหลักฐานฝั่งโจทก์เนี่ยศาลมองว่ามันขัดแย้งกันในสาระสำคัญหลายอย่าง แล้วก็หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เอง ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างปราศจากข้อสงสัยว่าคุณดวงเฉลิมเป็นคนยิง
อืม พอมีข้อสงสัย
ค่ะ พอมีข้อสงสัยตามสมควรศาลก็ต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลยไป อันเนี้ยเป็นหลักการพิจารณาคดีอาญาทั่วไปอยู่แล้วค่ะ
แล้วที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ การตัดสินใจของทั้งฝั่งอัยการ แล้วก็นางสุภัตราซึ่งเป็นภรรยาของดาบยิ้ม ที่จะไม่ยื่นอุทธรณ์ต่อ
ค่ะ การไม่ยื่นอุทธรณ์ทำให้คำพิพากษายกฟ้องของศาลชั้นต้น ถือเป็นที่สิ้นสุดทางกฎหมายโดยสมบูรณ์เลยค่ะ ในทางกฎหมายคือคดีจบแล้ว
ครับ จบในทางกฎหมายแต่แต่คำว่าตายฟรีเนี่ย มันก็ยังอยู่แล้วก็ยังถูกพูดถึงเรื่อยมาเลย มันสะท้อนอะไรครับในมุมมองของสังคม
อันนี้น่าคิดมากค่ะ คือแม้กฎหมายจะบอกว่าเคลียร์แล้วจบแล้ว แต่คำว่าตายฟรีในความรู้สึกคนเนี่ย มันยังอยู่จริง ๆ ค่ะ ด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่างประกอบกันนะ อย่างแรกเลยก็คือ ภูมิหลังของผู้ต้องสงสัยเอง ที่เกี่ยวพันกับผู้มีอิทธิพลทางการเมือง มันก็อดไม่ได้ที่จะทำให้คนตั้งคำถามเรื่องเออความเป็นไปได้ในการใช้อิทธิพล
ครับ ประกอบกับผมว่าคนก็มีภาพจำเก่าๆด้วยไหมครับ เกี่ยวกับคดีอื่น ๆ ที่คล้าย ๆ กันที่แบบทายาทผู้มีอิทธิพล ดูเหมือนจะรอดไปได้
ใช่เลยค่ะ มีส่วนมาก ๆ แหล่งข้อมูลบางที่ถึงกับใช้คำว่า มีการก่อเหตุเย้ยกฎหมายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน คือภาพจำพวกนี้มันส่งผลต่อความเชื่อมั่นคนจริง ๆ นะคะ
ครับครับ
แล้วก็มีความรู้สึกของคนในสังคมจำนวนไม่น้อยที่อาจจะเชื่อไปแล้วว่าสังคมได้พิพากษาไปแล้วในใจ ซึ่งมันดันไปสวนทางกับผลคดีที่ออกมา
แล้วก็ยังมีอีกปมหนึ่งที่เหมือนยังค้างคาอยู่คือเรื่องไอ้ปื๊ดหรือนายเฉลิมชนบุริสมัย
อ๋อ ใช่ค่ะ ที่ทางรตอเฉลิมเคยอ้างว่าเป็นมือปืนตัวจริงในคดีนี้
ครับ แต่บุคคลนี้ก็ไม่เคยถูกนำตัวมาดำเนินคดีในคดีนี้เลย
ค่ะ การที่มีคนที่ถูกชี้ว่าเป็นคนผิดตัวจริง แต่ยังลอยนวลอยู่ ไม่เคยถูกจับมาดำเนินคดีเนี่ย มันก็ยิ่งเหมือนไปเติมเชื้อไฟให้ความรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือความยุติธรรมจริง ๆ มันยังไม่เกิด คนผิดจริง ๆ อาจจะยังไม่ได้รับโทษหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ มันเลยทำให้คำว่าตายฟรีมันยังยังมีพลังอยู่
เข้าใจเลยครับ แล้วในมุมของครอบครัวรอดวิมุตติเองล่ะครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพวกเขาเป็นยังไงบ้าง
ต้องชื่นชมความเข้มแข็งของครอบครัวนี้นะคะ โดยเฉพาะคุณสุภัตราภรรยาดาบยิ้ม ที่ก็สู้ชีวิตทำงานเลี้ยงดูลูกชายคือคุณกิติศักดิ์จนเติบโตมาได้
ซึ่งลูกชายก็ได้เป็นตำรวจตามรอยคุณพ่อด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งภายหลังคุณกิติศักดิ์ก็ได้เข้ารับราชการตำรวจสำเร็จ แม้ว่าต่อมาเขาจะเคยให้สัมภาษณ์ในทำนองว่าได้ให้อภัยเป็นการส่วนตัวไปแล้วก็ตามนะคะ
แต่เหมือนจะมีอีกประเด็นหนึ่งที่มันก็ยังสะท้อนความรู้สึกคลุมเครือบางอย่างอยู่ คือเรื่องที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่าการเสียชีวิตของดาบยิ้มเนี่ยไม่เข้าเกณฑ์เสียชีวิตในหน้าที่
อืม อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ เพราะมันส่งผลโดยตรงเลย คือทำให้คุณกิติศักดิ์ไม่ได้รับสิทธิ์โควต้าบุตรตำรวจที่เสียชีวิตในหน้าที่
อ๋อครับ
ค่ะ ซึ่งมันก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่เหมือนไปตอกย้ำความรู้สึกบางอย่าง แล้วก็อดไม่ได้ที่จะทำให้คนเชื่อมโยงไปถึงคำถามใหญ่ ๆ ในสังคมเรา เกี่ยวกับเรื่องความเสมอภาคกันตามรัฐธรรมนูญมาตรา สามสิบ นะคะ แล้วก็ความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรม เวลาที่มีเรื่องอำนาจหรืออิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยแม้ว่าคดีดาบยิ้มจะมีข้อยุติทางกฎหมายไปแล้ว ด้วยการยกฟ้องเพราะว่าพยานหลักฐานมันเอ่อไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ความผิดให้สิ้นสงสัยได้ แต่ในมิติทางสังคมคำถามเรื่องตายฟรี มันก็ยังสะท้อนถึงความรู้สึกค้างคาใจเกี่ยวกับเรื่องความยุติธรรม อิทธิพล แล้วก็ความเท่าเทียมกันในสังคมนะครับ
ค่ะ และนี่ก็คงเป็นคำถามสำคัญที่คดีนี้ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะว่า ในสถานการณ์ที่ผลลัพธ์ทางกฎหมายมันออกมาขัดแย้งอย่างรุนแรง กับการรับรู้ ความเชื่อหรือความรู้สึกของสาธารณชน โดยเฉพาะในคดีที่ถูกมองว่ามีเรื่องอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย สังคมเราจะยังคงรักษา หรือจะสร้างความเชื่อมั่นในหลักนิติธรรมต่อไปได้ยังไง แล้วความยุติธรรมที่สมบูรณ์ในสายตาของสังคมจำเป็นต้องตรงกับผลทางกฎหมายเสมอไปหรือเปล่าคะ